โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ของ Naruto Survival กันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อผิดหรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้ว ว่าคลิปที่แล้วเราท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปดูหลังจากที่เราโดนเมดูเมดูเร็ว ไม่ อาเพ สุดเท่ไปเลย โอเคแบบ เราจะยืนรอแล้วกัน โอเคหลังจากคลิปที่แล้วที่เรา ตุ้ม ที่เราโดน meteor แบบว่าบอกว่าคลิปที่แล้ว ผมบอกว่าอ่าเห็นไหมเซตผมถูกแบบร่องไปแล้วก็ลาด อ่านั่นแหละเซนโคตรเลยโดน meteor ลงหัวนั่นแหละ เซนดีมากเลย เรามาฆ่าตัวตายกันเลยครับ ไฟ ไฟไหม เราจะต้อง ถ้าเกิด เติม ยังไงมันก็ต้องมีเวลาเลยท่านผู้ชม เวลาแบบว่าแบบเรามาเราเราก็สามารถจะมีเวลาที่แบบเรายืนอยู่ที่พื้นนิ่งๆก่อนแล้วชอบพอเรารู้ว่าภัยพิบัติอะไรเราค่อย หาวิธีรับมือกับมันนะครับ ฮึบ อันนี้อันนี้เรากำลังวิ่งเราก็กระโดดแล้วเราก็จะฆ่าตัวตาย แบบ epic แบบสุดๆเลย โอ้ม โอ้ม เอาอันนี้มาช่วยผมอะ มันกระโดด มันมาทำให้ผมชนขึ้นข้างบน และสำหรับทำให้ผมรอดตาย โอ้ม อ้าวทำไมไม่เจ็บเลย จุ๊บตาบ ไม่เจ็บ หรือเราเป็นยอดมนุษย์ ไม่เจ็บ เออในเมื่อไม่เจ็บเราก็จะฮิวเลือดนะครับท่านผู้ชม ฮิวเลือดเหรอทำยังไงน่ะหรอ มันเป็นวิธีที่แบบว่าง่ายมากนะคะแบบว่าเราก็ทำในการกระโดดน้ำนี่แหละ แล้วเราก็ตกแบบตายนะครับโอเค ตื้อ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  แอลเบ้ โอเค อ่าคนที่รอด เฮ้ย คนนี้เขามี โอ พี อ่ะ ไม่ได้แล้ว เราต้องไปเรียกร้องลิขสิทธิ์ ผมได้ โอ พี ของจริงไว้ ต้องไปลองลิขสิทธิ์ เฮ้ย ผมมีลิขสิทธิ์เว้ย ใช่ไม่ได้ ใช่ไม่ได้ โอเค ไป เอ่อ castle fix stop บลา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  เอ่อคือว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าผมควรไปอยู่ที่สูงไม่ สมมติถ้าเกิด earth earthquake นะครับ เราก็จะไม่ควรไปอยู่ที่สูงเพราะเราจะกระเด็นตก เราไม่ควรอยู่ที่สูงมากทั้งนั้น แต่ไงเราก็ควรขึ้นไปอยู่ดีแหละ แต่สักประมาณตรงนี้ก็พอแล้ว ไม่เอาเอาไม่อยากขึ้น เราควรจะขึ้นไปดีไหมเนี่ย เราคิดว่าผมควรขึ้นไปดีไหม คิดผมว่าควรปะ เดาออกแล้วว่ามันมีอะไรนะครับท่านผู้ชม น้ำมันดูแปลกๆแกบอกนะว่า น้ำท่วมแน่นอน อะไรเนี่ย earthquake โอ้ไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิด เอ้า Get away from the volcano เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง get from volcano นะครับ คือเราจะตกตายก่อนจะโดน volcano นะ โอเค เราแค่ลองไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมมันไม่โดนท่านผู้ชม ภูเขาไฟมัน โอเคเป็นแบบ เห็นไหมท่านผู้ชมมันไม่โดน โดนทีมีตายนะ โดนทีนี่มีตายโหงนะท่านผู้ชม เนี่ยอยู่บนปราสาทนั้นรอดแบบสบาย อีพิกเกิน นี่ไงเราต้องเรียกร้องลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ คุณผมมีลิขสิทธิ์นะ อ้าว เราไม่สามารถคุณต้องอยู่ลงไปได้ ทำการเดินถอยหลังแล้วก็ทำการวิ่ง ก็จะผลักคนนี้ลงนะครับ ก็วิ่งมาที่นี่กันไกล อย่า อู้ อะ กลายเป็นว่าเราจะ ต้องเซต setting เราไม่ได้ตั้งตรงที่ฉัน เขียน ไม่เป็นไร ตื้อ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  ตื้อ ทุสเปอร์สิบ Robux no เขียนเชิญตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ โอเค อะไรเรียกพัก เออเสร็จว่า ขึ้น หรือว่ามันจะมี Easter egg อะไร ไม่นะหวังว่าผมคง sense ผมคงไม่ผิดนะ หวังว่า ตรงนี้แหละจุดสูงสุดและจุดศูนย์กลาง ใครตกลงไปมีตายอ่ะ ตายโหงแน่ใครตกลงไป โอ้โตอัดกันแน่นเกินแหละจังหวะเนี้ยอ่ามีคนตก ไม่ตายทุกผู้ชมไม่ตาย เฮ้ย โอเคผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่ได้มองนะท่านผู้ชมลองไปดูในคลิปนะครับว่าทำไมผมต้องตกใจขนาดนั้นไม่รู้ก็คงจะรู้นะว่าเมื่อกี้ผมยืนโคตร โอ้ยสุดเลย แล้ว แล้ววันกระวันกระ วันกระวันกระ โอ้ no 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 มันรุนแรงเกินห้ามใจ ไปไหนดี เฮ้ย เฮ้ยฟัน เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่หลบที่ไหนดี ถ้าตรงนี้พังก็เย่ โอ้โน เสร็จปั๊บตอนนี้เรายังมีเวลาเว้ย ต้องหนี หนีไปไหนก็ไม่รอด ใต้ต้นไม้นี่แหละ โอ้อยู่ใต้ต้นไม้แล้วรอดเหรอเนี่ย ต้นไม้ไม่พังด้วยเออสุดยอดไปเลย ตอนนี้คนแต่ละคนต่างหลบกันที่ต้นไม้ เกือบตายกันทุกคน หลบกันต้นไม้หมดเลย นี่น่าจะรอดเยอะอยู่ ตรงนี้นะหลบตรงต้นไม้อย่างแรก เราก็ต้องจำไว้นะครับว่าภัยพิบัติไหนอย่างนี้อย่างนู่นอย่างนั้น แล้ววิธีเราที่เราจะเอาตัวรอดต่อก็คือนะท่านผู้ชมวิธีนี้ก็คือ กระโดดตายไงล่ะท่านผู้ชมปับ ตุ้ม โอเคเราจะตกมิตินะครับเพื่อเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขียนแล้วเรื่องก็จะรีนะ อะไรอะ station เลยนะ station โอเคผมรู้สึกว่านะ ไอ map ตรงนี้อาจจะมี Easter egg อะไร อาจจะมีนะอาจจะนะครับ ว่าตรงรถนี้มันเป็นรถบรรทุกแกะทีเลียนนะ ไม่น่าใช่ เฮ้ยหรือว่า อะไรอะ ขับได้ด้วยเหรอ สุดเจ๋ง เท่ไปเลย โอ้เป็นหล่อเท่มาก ขับคันนี้ จะขับคันนี้ ขับยังไง หล่อเท่มากผมอยากขับบ้างอะ ขับคันนี้โอเค ตื้อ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  ไปโอ้ no มันรุนแรงเกินห้ามใจนะท่านผู้ชม แบบว่าสุดอีพิกไปเลย เตื้อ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  เตื้อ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 อ่าเดี๋ยวก่อน เอ๊ะถอยหลังถอยหลังถอยถอยถอยเอ๊ะ ตื้อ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  โอ้ ปูมชนได้ไหมเนี่ยชนไม่ตาย เร็วเร็วเร็ว อู้ทิ้งรถแม่ง ว้าวรถตกทะเล อาเบ ว้าว ว้าวไฟไหม้นะครับท่านผู้ชมไฟมันจะไหม้หมดแล้วเนี่ย จากสภาพตอนนี้นะผมรู้สึกว่า อ่า no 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 ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ สิ่ง ทุกสิ่งจะสีโลลาบ เก็บไฟ ไฟ ไฟ เอ้า no อะไรน่ะมันไม่มีมันไม่มีที่เหรอ โอ้ no คนมารอดเยอะจัง คนมันรอดเยอะแล้วสักขัดใจ ไม่เป็นไร เปิดแอร์ เอ่อแมปต่อไป เมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะ อะไรอะไรก็ไม่รู้ หรือว่า หรือว่านี่มันคือ Easter egg กันแน่นะ ไม่เพื่ออะไร เราไม่เข้าใจเรารู้สึกงงๆแล้วเรา ใจอยากถามให้หายสงสัยอะ เตอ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  จากเงียบทำไมต้องการอะไร เดี๋ยว ต่อไปเราแค่ยืนดูนะครับยืนรอไปเถอะ รอภัยพิบัติมาแล้วค่อย เราค่อยตั้งตัวนะ รอภัยพิบัติก่อนกัน เราไปไกลๆโอ้ไปอย่างเงี้ยโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน มันลงมาเร็วเกินไปอ่ะ โอ้เมื่อกี้ผมก็เกือบตายแล้วนะ ไม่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 อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้ ไม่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  ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นพวกไปอย่าลงตรงนี้ ไม่ใช่โอสตอม เออเดี๋ยวกัน ถ้าเกิดเป็นโวเคน volcano อ่ะ เออตอนนั้นเราเล่นไม่เป็น แต่ถ้าเกิดเป็น volcano เนี่ยมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลยเราแค่อยู่ไกลๆ volcano มันก็มันก็ยิงมันก็ยิงไม่โดนแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย Oh no Oh no อ้อ การปิด คุณผู้ชมเราจะรอดไหมนะครับ กดติดตามได้ในตอนต่อไปไม่ใช่แล้วตอนนี้แหละ เออรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดหยุด เดี๋ยวนั่ง stop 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 โอเค โอเค เก็บไปละ รุนแรงเกินห้ามใจ อย่า กระโดดตายแบบ แบบด่วนๆเลย อ๋อท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคือเราเกือบไม่รอดแล้วอ่ะคือเรากระเด็นขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ตกลงมาแล้วเราก็ตกลงมาแล้ว อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอแบบเดิมท่านผู้ชม แต่ภัยพิบัติไม่เหมือนเดิม ผมรู้สึก ไม่ไม่ ไม่หรอก ผมคิดไปเอง จะลองขึ้นไปที่สูงเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด ไปเร็ว ขึ้นข้างบน โอ้พายุสาย เขียนลง ลง ลง ลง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 แบบด่วนๆเลย พายุสายท่านผู้ชม Sandstorm รอดไหม ผมว่าเราควรอยู่ตรงนี้ เออต้องไปพักเต็มๆเลย ตามจริงเราควรอยู่ที่ต่ำ อู้ นับนับอันนี้ต่ำพอไหมเนี่ย อย่า ทำให้ผมรู้สึกว่า โดนขัง โอเคมัน epic เกินไปละ เดินไม่ได้ด้วยโอเค นกนกนกโดนขังโดนขัง ว่าอะไรโดนขังไปแล้วล่ะ เออเอออันนี้เราติดใช่ไหมซากปรักหักพัง มีคนอยู่ด้วยเหรอ ไม่ใช่ มันหนูที่เกาะผมนี่หวะ ไม่นะเราเราเราจะไม่รอด โอเคต้อง อ๋อผมรู้แล้ว ผมไม่โดนทับอู้ว้าว โอเคคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะตายซะแล้ว ผมก็สามารถหนีรอดมาได้เย้ โอ้โอ้โอ้ my god เรานึกว่าเราจะตายซะแล้ว เมื่อกี้ ตอนขัง เรานึกว่าเราจะไม่รอด เราเกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะท่านผู้ชม อะไรเนี่ยที่ก่อสร้างเหรอ มาเดี๋ยวเราช่วยก่อสร้างเอง จากครั้งที่แล้วเราทำให้เราได้รู้ว่า เราจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไม่ไม่เราไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะหัวเราติด หัวเรามันแหลมเกิน หืม รุนแรงเกินห้ามใจ ไม่ใช่ปุ่มใช่ไหม ถ้ามีปุ่มผมจะไปเอ่อซนแบบกดอะ มันมีปุ่มนะ อะไรอะ เดี๋ยวกัน อืมตรงนี้ดีกว่า เก็ตแล้วท่านผู้ชม เก็ตละเก็ตละ เก็ตเอาเนี่ยแหละ เวลาหนีพายุเนี่ยเราควรจะไปอีกด้านของพายุดังนั้นเราควรวิ่งไปหนีไปทางนี้ เราจะหนีไปทางนี้ดิ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันอันตรายมาก เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่งด้วยนั่งด้วย นั่งเพื่ออะไร ถ้าพายุมาอยู่ในรถมันก็ไม่รอดเหมือนกันเลย โอเคท่านผู้ชมลาก่อนนะครับไอ้พวกนี้ นบ ตกแมป เออเนาะเออ อันนี้ไม่น่าจะมีใครรอดนะเนี่ย มีเหรอ ไม่นะมันมีคนรอดด้วย อีปิกไปเลย ถ้ามันมีคนบังคับพายุนะ มันจะแบบว่า มันจะอีปิกกว่านี้เยอะท่านผู้ชม แล้วเราก็ตายแล้วพายุก็หายไป ว้าว โอเคท่านผู้ชมเราจะต้องรอดนะในครั้งนี้ จังหวะนี้นะครับแมปต่อไปคือแมปอะไร มันเหมือนแก๊สรั่วเลย เออเรายืนตรงนี้ก็ได้ ราบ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 รา เออเราก็ข้ามตรงนี้ไง ว้าว สร้างแบบได้สวยดีนะเนี่ย แบบนี้เจ๋งจุง จะไม่เจ๋งแล้ว นี่มัน คุกใช่ปะ ใช่ มันที่เก็บประวัตินักโทษ ที่นี่คือคุกแน่นอน ขึ้นมาหมดเลย อ๋อนี่ไง ไฟ ไฟไหม้ครับท่านผู้ชม ไฟต้นไฟอยู่ตรงไหน ต้นต้นไฟต้นไฟอยู่ในอาคาร นั่นแหละท่านผู้ชม เขตดังนั้นเราอยู่นอกอาคารนั่นแหละดีสุดแหละ ไฟมันจะค่อยๆลามไปนะท่านผู้ชม เอาจะลามตรงนั้นลามตรงนั้นไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะค่อยๆลามลงมาแถวๆเรานะท่านผู้ชม คือตอนนี้ตรงยืนตรงนี้ไว้ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม ใครมันจะมุดไปยืนตรงอาคาร ดูสิ ดูจากตรงนี้เราก็เห็นแล้วว่า ตอนนี้ไฟมันเริ่มลาม ลามมาเยอะแล้ว ใช่ โอ้ my lord ไฟมันเริ่มไหม้นะครับ ไม่เป็นไร สบาย ชิวๆแล้วครับ ไม่น่าจะมีปิดประตูเนาะ ว้าว สุดยอดไปเลย ถ้าเกิดเมื่อกี้มีคนอยู่บนอาคารแล้วก็ ไปไม่เรียบเลยอะ ว้าว สมมติว่าเราจะไปยืนใกล้ๆไฟ เนี่ย ว้าว โอเคตกใจนึกว่าผมจะตายซะอีก ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อันนี้เราตกได้ใช่ไหม ตกแล้วไม่เจ็บด้วย คือว่าตอนนี้ผมกำลังคิดว่า ทำไมดีเนี่ย แมปใหม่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  แมปอะซ้ำเลยโอเคแมปนี้แบบในตำนาน สุดยอดอภิมหาแมปฝนกรดนี่ครับท่านผู้ชม Acid Rain เป็นแมปที่เกือบฆ่าผมตายมาแล้ว โอ้ไม่รอด เราจะลองปีนตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ไปเร็ว go go ตืดตื้อตืดตื้อตืดตื้อ ตกลงไปนี่เจ็บนะเจ็บเจ็บแบบปางตายนะผู้ชม ปากเลยปางตายอะครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ดาบนี้มัน ดาบศักดิ์สิทธิ์ เขียนผู้ชมภัยพิบัติคือ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว เออเควกและเราดันไปอยู่ที่สูง รุนแรงอย่าห้ามใจ no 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 มันจะอีพิกก็แบบนี้นี่แหละ เอ้าโอ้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 ไปก่อน มีคนตายต่อหน้าเราเลยดิชดิชดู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  โอ้โอ้ no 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 ตอนแบบว่าตอนแรกๆมันพูดแบบนี้ปาประโยชน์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  ปาประโยชน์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  แต่มันก็แค่ปาประโยชน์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  เห็นผู้ชม สบายชิวๆครับบอกเลย ชิวๆเลย เชียวเชียวครับ นี่เนี่ยฐานรูปปั้นอะไร ยืนอย่างเงี้ยมันคง เห็นไหมท่านผู้ชมดูดิมันคงมากเลยมั่นคงแบบสุดๆไปเลย โอเคมั่นคงจนเกือบทำผมตาย โอเคมั่นคงมากจนมันล้มไปแล้ว ว้าว เอ้าเอ้าเอ้าโอ้ my god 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 โอ้ no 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 จะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว ปกติไม่เคยปางตายขนาดนี้เนี่ยตอน ตอน earthquake ไม่เคยปางตายเลย นี่ปางตายครั้งแรก ของ Earthquake นะของ Earthquake สงบแหละ จะมี aftershock ไหมโอเค ไม่มี รอดแบบง่ายดายท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง OP สามศูนย์สาม YodPu ด้วยนะครับ เออแล้วก็ bye เอ้ย เดี๋ยวกัน bye ครับ